สิ่งนั้นคือธรรม ใครเล่าจะเข้าใจความหมายในธรรมข้อนี้ ปัญญาวิมุตติที่มีองค์ความรู้เป็นสายธารแห่งปัญญา พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ รู้แจ้งแก่หัวใจในทุกแง่มุม ตามลีลาแห่งพุทธะที่แปลงร่างสรรสร้างกลายมาเป็นความเป็นไปได้ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในธรรมแท้ที่ไร้ซึ่งการปรุงแต่ง ออกจากความไม่รู้เป็นชีวิตที่ตื่นแล้ว กลับบ้านนิพพานเป็นอิสระ อิสระภา นิพพานัง ปรมังสุขัง รู้แจ้งแก่หัวใจในทุกแง่มุม ตามลีลาแห่งพุทธะที่แปลงร่างสรรสร้างกลายมาเป็นความเป็นไปได้ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในธรรมแท้ที่ไร้ซึ่งการปรุงแต่ง ออกจากความไม่รู้เป็นชีวิตที่ตื่นแล้ว กลับบ้านนิพพานเป็นอิสระ อิสระ นิพพานัง ปรมังสุขัง ที่ไร้ซึ่งการปรุงแต่ง ออกจากความไม่รู้เป็นชีวิตที่ตื่นแล้ว กลับบ้านนิพพานเป็นอิสระ อิสระภา นิพพานัง ปรมังสุขัง ความอาถรรพ์ที่ไม่เคยลดละ มุ่งมั่นดังสัจจะไม่ยอมอ่อนไหวไปกับความไม่รู้คืออวิชชา เพื่อให้เกิดสันติสุข สันติภาพกับทุกเชื้อชาติ ทุกการถือครอง ความสุขอันเป็นนิรันดร์ เป็นธรรม ธรรมชาติสากล ปัญญาวิมุตติพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ รู้ในสัจธรรม สัจธรรมที่ทุกคนสัมผัสอยู่ในขณะนี้ ความไม่ได้เป็นอะไร ความไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา ไร้การแข่งแย่งแข่งขัน มีแค่เพียงการให้ การให้ที่บริสุทธิ์งดงาม ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย ชาติสุดท้ายของทุกคน สันติสุข โอ สันติสุข ชาติสุดท้ายของทุกคน สันติสุข สันติสุข สันติสุข
ความงามสว่างใสเป็นพิสุทธิ์ ทักแรกที่เจอ พระไตรปิฎกนั้นได้กล่าวไว้งดงาม ผู้ใดแสดงธรรมนี้ให้ผู้คนได้ประจักษ์แก่หัวใจ ผู้นั้นกล่าวได้ว่าเป็นบุตรแห่งเราก็คือเรานั้นเอง ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา พุทธา ทำหน้าที่แห่งสัจจะอันบริสุทธิ์ ให้ทุกดวงจิตได้พ้นทุกข์ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ รู้ในปัญญาวิมุตติที่ไม่อาศัยสิ่งปรุงแต่งใดๆ พ้นไปจากทุกสรรพสิ่ง กลับคืนสู่ธรรมชาติต้นกำเนิด เป็นนิพพานตราบนานเท่านาน ความงามสว่างใสเป็นพิสุทธิ์ ทักแรกที่เจอ พระไตรปิฎกนั้นได้กล่าวไว้งดงาม ผู้ใดแสดงธรรมนี้ให้ผู้คนได้ประจักษ์แก่หัวใจ ผู้นั้นกล่าวได้ว่าเป็นบุตรแห่งเราก็คือเรานั้นเอง ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา พุทธา ทำหน้าที่แห่งสัจจะอันบริสุทธิ์ให้ทุกดวงจิตได้พ้นทุกข์พ้นทุกข์ได้เพราะรู้รู้ในปัญญาวิมุตติที่ไม่อาศัยสิ่งปรุงแต่งใดๆพ้นไปจากทุกสรรพสิ่งกลับคืนสู่ธรรมชาติต้นกำเนิดเป็นนิพพานตราบนานเท่านาน ตราบนานเท่านานทำหน้าที่แห่งสัจจะอันบริสุทธิ์ให้ทุกดวงจิตได้พ้นทุกข์พ้นทุกข์ได้เพราะรู้รู้ในปัญญาวิมุตติที่ไม่อาศัยสิ่งปรุงแต่งใดๆพ้นไปจากทุกสรรพสิ่งกลับคืนสู่ธรรมชาติต้นกำเนิดเป็นนิพพาน ตราบนานเท่านาน
เคยเหนื่อยบ้างไหม หัวใจฉันถาม ด้วยความเป็นห่วง ในเธอเคยบอก ว่าเธอเป็นเพียงไปบอกทาง ไปบอกทางที่ไม่พูดไม่จาความหมายที่เกิดขึ้น
ที่ 8วันที่ 9จะไปเอาที่นั่น
มันเกิดขึ้นมาเอง
จะไปเอาช่วงที่8วันที่9นะ เพราะงั้นก็มีปัญหา รถ3คัน รถ2คันก่อน แล้วก็อีก1คันนี่ต้องใช้เวลาประมาณอาจารย์โอนเข้ามา support เทป จำนวนมหาศาล
กราบสาธุ สาธุกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ วันนี้เน็ตดีอะคะพระอาจารย์ สาธุกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ วันนี้เน็ตดีอะคะพระอาจารย์ไม่หลุด
วันนี้มาอยู่บนเขาเนี่ยมันยืนอยู่บนยอดเขาเนี่ยบนถ้ำ
อ๋อ